สวัสดีตอนเที่ยงครับ เมื่อกี้ขี่รถมาจากทางด้านนู้นนะครับ ขี่ผ่านมาเจอเห็นตัวผึ้งบินเข้าบินออกอยู่พุ่มเนี่ยครับ ข้างทางเนี่ยครับ อยู่ต้นอ่าต้นพุทราครับ ผมก็ผ่านอย่างนั้นเส้นนี้แต่ไม่ยักสังเกตครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครบผมทำไว้เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับ ไปครับไปดูกันใกล้ๆครับ <coughs> ผมก็ผ่านอยู่บ่อยครับเส้นนี้แต่ ไม่ได้สังเกตสักทีไม่รู้ว่าผึ้งมันอยู่ตรงนี้ นี่ครับรอย คนเข้าไปไล่ไปนา เขาใช้รถไถดันนี่ครับ อืม ดีผึ้งไม่ลุ้มต่อยเหรอครับ เนี่ยครับอยู่ข้างในเนี่ยครับ เดี๋ยวต้องค่อยๆครับตัวเข้าออกอยู่ตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีปัญหา <laughs> เนี่ยครับ โอ้เดี๋ยวครับเนี่ยครับ ไปครับเดี๋ยวจุดครบสโลกันครับ ไม่รู้ผึ้งเข้าใหม่หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ ผมขอลองเขย่าดูก่อนครับ ผมก็มาจังนะเดี๋ยวเขย่าดูถ้าเข้าใหม่ก็ยังไม่เอาครับ โอ้ยผึ้งก่อใหม่ครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับมันแกว่งไปแกว่งมาครับ เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อนครับ ไปครับ เดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับ ถึงว่าแล้วครับ ผมขี่รถผ่านไปผ่านมาถึงไม่เจอครับ ขี่รถผ่านมามีตัวผึ้งบินตัดหน้าครับ บินออกจากป่ามันนี่ครับน่ากลัวจะกินดอกมันครับ สงสัยจะเป็นตัวผึ้งเอาเกสรมันครับ บินผ่านเข้าไปนี่เลยครับ นี่ครับเข้าไป สักสองสามตัวแล้วละครับ จะห่างๆตัวครับบินเข้าไปในนี้ครับ แน่นอนครับ จากเนี่ยครับ จากป่ามันเนี่ยครับ เมื่อกี้ผมมาจากเนี่ยครับ ไปครับเดี๋ยวเข้าไปดูในนี้กันครับ เนี่ยครับมีตัวด้วยครับ ตัวกินดอกเหม็นเนี่ยครับ มีตัวกินดอกเหม็นนี่เพียบเลยครับ ผมว่าอยู่ในนี้แน่นอนครับ ไปครับ เดี๋ยวเดินไปตามดูครับ ลองหาดูครับน่าจะอยู่ในนี้แหละครับ ป่ารกๆอย่างนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ อยู่ที่ว่าจะอยู่ตรงไหนเท่านั้นเองครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ยครับมีตัวครับ เดี๋ยวไปทางนี้กันครับ ไปครับ ตัวก็ห่างๆครับจะดูตัวยากหน่อยตัวบิน ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนครับ เนี่ยครับ ตัวโฉบไปโฉบมา เพียบเลยครับ เดี๋ยวหาดูกันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวต้องเจอแน่นอนครับในนี้แหละครับ ต้องชะเง้อดูอย่างนี้ไว้ครับ เหมือนตัวจะบินไปทางนู้นครับทางปลายมีดผมชี้นะครับ ครับ ตามกันครับ โอ้ยตัวกินเพียบเลยครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวไปดูทางนี้กันครับ มาสลับอีกที่นึงครับ โอ้ยตัวตรงนี้ครับ ตัวบินเข้าออกเข้าออกอยู่แถวแถวทางหน้าแล้วผมนี่ครับ กินทั้งดอกมันทั้งดอกเหม็นครับ โอ้ยอยู่นู่นครับเจอแล้วครับนี่ครับ ตรงปลายมือผมชี้ครับเดี๋ยวจะไปให้ดูใกล้ๆครับ อืมไม่เล็กไม่ใหญ่ครับกำลังพอดี ตัวเข้าออกเพียบเลยครับ โอ้น่าจะพอได้แล้วล่ะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูครับ เนี่ยครับ ไปครับเดี๋ยวไปทำครบกันครับพอได้อยู่ครับ เตรียมเรียบร้อยแล้วครับแล้วจุดแล้วครับไปครับเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับ จะอ่อนเกินหรือเปล่าหรือจะพอดีครับ เนี่ยครับจากการดูตัวถ้าไม่ดูตัวก็เจอรังยากครับผึ้งมันหมกต่ำเหลือเกินครับ หมกอยู่อย่างเงี้ยครับ ต่ำหน่อยครับก็เลยถ้าไม่ดูตัวนี่เจอรังยากนะครับไปครับลุยครับ โอ้ย โอ้พอได้แล้วครับ พอได้กินอยู่ครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ครับ เนี่ยครับ พอได้กินอยู่ครับเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องกันครับสักครู่ครับ ตั้งกล้องเรียบร้อยแล้วครับไปครับไปปาดกันครับสวยๆเลยครับ รังที่สวยครับ หวานนี่ผมจะใส่ถุงครับถุงสะอาดครับ ไปครับ พอได้กินครับ เรียบร้อยครับ ไปครับ เดี๋ยวไปหาที่อื่นกันต่อครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดนะครับ ขอบคุณครับ